สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ผมพาเข้ามาดูรองเท้านะครับ อ่า เป็นรองเท้า kumpoo E ยี่สิบห้า นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ เพียงคู่ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ รุ่นนี้มี สาม สี นี่มาดูสีฟ้าก่อนเลยนะครับ ตัวเนื้อเนี่ยมันมี texture ความแบบ เหมือนไม่ลื่นนะฮะ อ่า ตัวหนังนะ มันจะไม่ลื่น แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยนะครับ เป็นพื้นใส แล้วก็ใส่คาร์บอนมาด้วยนะครับ คาร์บอนไฟเบอร์เลยนะครับ ตัวพื้นก็ใช้ใช้เทคโนโลยีเดียวกับตัวท็อปเลยนะครับ เป็นแบบ octopus นะครับ เป็นแบบหนวดปลาหมึกเพื่อยึดเกาะให้อยู่นะครับ ตัวหนังเนี่ยมันจะคล้ายๆแบบเป็นหนังแบบ ลูบแล้วมัน มันมันแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มัน ติดติดมือหน่อยนะครับ อ่า ก็เท่ๆไปอีกอย่างนะครับ มาดูอีกอันนึงก็เป็นสีแดงนะครับ อ่า สีแดงก็เหมือนกันเลยนะครับ อ่า เปลี่ยนเป็นสีแดงเฉยๆนะครับ อ่า เป็นสีแดงสดๆนะครับผม อ่า หน้ากว้างแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสีขาวนะครับ อ่า ก็จะ เปิดให้ดูกันเลย ทุกกล่องนะครับ จะแถมถุงใส่รองเท้าให้ด้วยนะครับ แต่สีขาวเนี่ยตัวพื้นจะจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว ไม่ใช่สีใสแล้ว จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน นะครับ อ่า แต่ตัวสีขาวเนี่ย ตัวหนังรองเท้าก็จะเป็น หนังแบบปกตินะ ออกมันๆ เงาๆนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาจะวางให้เรียงดูเลยนะครับ ว่าสีไหนสวย อ่า ท่านใดชอบสีไหนก็สามารถจัดได้นะครับ ส่วนไซส์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ไซส์ สามสิบแปด จนไปถึงไซส์ สี่สิบห้า นะฮะ นี่นะครับ ให้ดูเลยนะครับ อ่า เผื่อโฟกัสว่าเราจะเลือกสีแบบไหนดีนะครับ มีสามสีให้เลือกกันครับ สั่งได้เลยครับ